อาจารย์ติงว่าไงเนี่ย
อาจารย์ก็มายืน อาจารย์นิมนต์มายืนถ่ายรูปให้โยมเขาหน่อยค่ะ
เนี่ยเป็นเจ้าภาพหรือเนี่ยเจ้าภาพ
ร้อนไหม
ลงทานข้าวจี้
ร้อนนะ
ร้อนนะร้อนนะ
มือจับร้อนนะ
ยืนดีๆได้ไหมเอ็กท่าดิ
มันเป็นวิดีโอ
เป็นวิดีโอใช่ไหมถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
ถ่ายแค่นี้เดี๋ยวก็พอแล้วเนี่ย
อ่า
อยู่นานอยู่นาน
ย่างเองเลย
อยู่นานข้าวจี่ข้าวจี่
ย่างเองเลย ด้วยนะเนี่ย
พูดอะไรก็ได้อาจารย์ติงเอาเลยแบบยังไง
เอาเลยเนี่ย
บรรยายสรรพคุณสักหน่อยเป็นไรอันนั้นเขาเรียกอะไรครับ
บรรยายสรรพคุณ
ทำจากอะไรเนี่ย
ข้าวจี่จ้า
ข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่
ทำจากข้าวเหนียวฟักทอง
ทำจากข้าวเหนียวฟักทอง
พอปิ้งหมาดๆก็มาจุ่มที่ไข่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มาปิ้งให้กรอบ
แล้วมาปิ้ง
รสไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
เอกลักษณ์ส่วนตัว
เอกลักษณ์ส่วนตัว
เจ้าอาวาสหนองยายบุตร
เอาแล้วเอาละโฆษณาเนี่ย
<laughs> ต้อง
มาชื่อเสียงโด่งดัง
ต้องช่วยยาวาดสักหน่อย
ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
ไม่มีใครกล้าเหมือน อันนี้พริกหลายเดี๋ยวไม่ซุก มันพริกหลายไปซุก อันนี้ก็น่าจะซุกเลยนะ อยาก
จะเอาไปถวายเพลก่อน
ไม่
เอาไปตอนร้อนๆก็ได้
เดี๋ยวไปตอนกันร้อนๆนะ
กี่โมงแล้วคะ
ถ้าไปแล้ว
ก็ไม่เอาออกไงคะก็วางเรียงไว้ไม่งั้นไม่พอเป็น ไม่งั้นแจกไปก็หมดไปปิ้ง
ก็ ใส่ถุงไว้
ไม่พอ
ใส่กระติกไว้
ไม่เหลือน่ะไม่เหลือน่ะ
เอาวางไว้ข้างๆไฟนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอุ่นใหม่
เนี่ยอันนี้มันสูตรนี่อร่อยเนาะอร่อยอยู่ที่สูตรนี่ใช่ไหมเนี่ย
ไข่ค่ะ
ดีนะซันไม่ใส่เกลือ
นี่
แล้วจะ ถ้าใส่เกลือแล้วจะเค็มเหมือนเจ้าอาวาส
อ๋อช่วงนี้เค็ม
เค็มด้วยเหนียวด้วย
เหนียว เหนียวไม่ธรรมดา
เนี่ย
เจ้าอาวาสหนองยายบุตรทั้งเค็มทั้งเหนียว
มากเลย
ฮะ มันร้อน
หมดคำบรรยายเรื่องเจ้าอาวาสหนองยายบุตรนี่แหละ
ไม่ได้เหมือนเก็บไปเลย
มะนาวพอไว้น่ะไหนนั่นน่ะมะนาวไว้ที่แบบไม่กล้ามาน่ะเก็บมัดกันนี่แหละ มะนาวที่วัดนะคะนั่นน่ะ
เอาเลิกชบเลยดิไม่ชบเลยดิโอ้โห
เดี๋ยวเขายังไม่ถึงเวลา ถึงจะลงชุบตอนนี้เละเลยเด็ก
อ้าว
นี่
นี่กำลังจุ่ม
ชบชบชบช้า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 
ช้า
ไม่หมาด
ช้าช้าอยากได้ตรงที่ชบนะอย่ามาจมช้าช้านะ
ไม่งั้นมันจะรุด มันจะเละ แต่ปกติ
จะได้รู้ว่าเขาทำยังไงไงนะ ช้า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  ปึ๊บ อ้าวครบแล้วก็เอาไปปิ้ง น่ะ ดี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 ดักเลย อร่อยนะโยมดูท่าทางกันนะอร่อยเลยแล้วล่ะสีสวยงาม เราก็ฉลาดคือกันเนี่ยแหละเนาะ
เจ้าว่าถ่ายรูป
สุกยังสบายเจ้าว่า
ใส่ถุงใส่ถุง
ไปเยี่ยมกันที่โรงพยาบาลครับผม
เดี๋ยว
โอเคอร่อย
ครับเนี่ยดี
ของหนองยายบุตรของหนองยายบุตร
ครับอาจารย์
ขอบคุณมากขอบคุณมากอันนี้
ร้อนนะคะ
ไม่ถ่ายหน้า
นี่แหละ
คนย่างถ่ายแต่ข้าวจี่ใช่ไหมเนี่ย
นะ ต้องอย่างนะย่อมใจนะย่อมใจมาไกลๆไปไหน
ยมใจจังไดยมจิต
ยมจิตโอ้ย
เจ้าจานที่กัน
เอ้ยมีอะไรติดกับใจใจไหมเนี่ย
แต่ยังน้อยก็ถูกจอจานคือกันเลย
จอหนึ่ง
จิตใจ
จิตใจ
แต่ถ้าใส่เนาะบดมันใส่ มันเป็นเนื้อกับข้าวเหนียวเนาะ
อันนี้ก็ฟักทองไง
อาตมาเคยไปวัดหนองบัวอะไรหัวทะเลเนาะ
น้องยายบุตร
อาตมาเคยไปวัดหัวทะเลเขาทำไอแนวนั้นแล้วอร่อยนะ
อะไรเขาจี้อ่ะ
ครับ
ก็มีเจ้าเดียวนี่ล่ะ
แต่มันบ่แมนเป็นอย่างนี้ดิเขามีไอ้กระดาษอะไรขาวๆน่ะมาห่อไว้
อันนี้มันมีเวลานี่ห่อไม่ทันค่ะเหมือนห่อนั่นใช่ไหม
อร่อย
อันนั้นเราไปหามาไม่มีครับฟอยใส่ฟอย
ใส่ฟอย
มันจะทันได้ห่อไหมล่ะ มันไม่ทันได้ห่อสิ
เจ้าวาดวัดหนองยายบุตรยังนอนอยู่ในศาลา
ไปตีตื่นเนี่ย
ไปแล้วเราบัตรเนี่ยสองเส้น
ยีเอ้ย ให้เขาเข้าคิว
เข้าคิวโอ้โห ดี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 โยมอร่อยอาตมาก็ได้แล้วโยมไหม
ไม่ตอนนี้ต้องเชื่อมสัมพันธ์ทำไมตรีกับหนองยายบุตรไว้ก่อนเผื่อไปวัด
ใช่ใช่ อร่อย
ใช่โยม
เป็นความคิดที่ดีใช่ไหมเจ้าคะ
ดีมากด้วย ดีมากเลย
อย่าลืมนะคะ
ที่ไหน อันนี้นะไปทำถึงอุดรนะ เอาอันนี้ไปนะ
ไม่บ้านเขาทำแล้วเราไปขอสูตรเขามา
อ๋อไปเอาสูตรจากนู้นมา อันนี้ดูลักษณะแล้วมาว่าอร่อยนะ
พร โยมบุญหลายนะเนี่ย
บุญหลาย มาเชื่อมสัมพันธไมตรีกับหนองยายบุตร